สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะ มารีวิวสกุชชี่นั่นเองนะคะ อย่างแรกนะคะ <laughs> ก็จะเป็นเลย เอาอย่างที่แบบซื้อมาแบบ เอาราคาแบบเล็กๆก่อนนะคะ
บี
ถูกที่สุดในบรรดาเลยนะคะสามสิบบาทค่ะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็น โดนัทนะคะ ซื้อมาในราคาสี่สิบเก้าบาทนะคะ อย่างนี้นะคะ เอ่อซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไม่สโลนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ตามกันตามกันเอ้ยพูดตามจะพูดตาม อย่างสุดท้ายนะคะก็จะเป็นนี่นะคะซื้อมาในราคาสองร้อยนะคะสโลนะ ดูสิสโลมากเลยสโลนะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ ถ่ายก็กดเลยแกกดเลยกดเลย